ไม่ทรงค่ะไม่ทรงพี่น้องผู้ปันแห้งโค้งปล่อยเสียงแบบเรดิโอ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าเฮาค่ะกูก็กูก้นกูดีกูตั้งตะหมดตั้งเซ็งค่ะอ๋อ เมื่อในเป็นวันที่หกเดือนธันวาคมที่แปดปีสองพันยี่สิบเอ็ดค่ะในตอนรายการตั้งหุ่นในตอนรายการเสียงข่าวตัวเมืองเฮาค่ะในวันเมื่อในค่ะเนาะข่าวไหลหางแฮนข่าวเงาละลายโหดีๆมาปืนเผาปันพี่ๆน้องๆเฮาในค่ะนะเมื่อในเนี่ยก็เลยยินข่าวง่าว่าปางตึกซึกเสือเลยเกิดขึ้นเทียงเย้าในข่าวในที่ตั้งปอดเมืองใต้ในข่าวเฮาค่ะมาถ่อมด้วยลองในอีกนึงค่ะอันนี้ก็ซึกเกาก้างค่ะเนาะซึกแขเกาก้างยื้อซึกมานก้นทุ่งกิ่วโกดปังซ้ายนับปากไหลปลายว่าจังไหนคะซึกแขเกาก้าง เอ็ม เอ็น ดี เอ เอ ยื้อจุ่มซึกมานอันต้งหนึ่งอยู่ในกิ่งเจเว้งปังซ้ายกิ่วกด เจตอนหมู่เจ สามถึงสี่ วันทับกันก้นเมืองนับโหปากไหลปลายมกเถินไว้ในข่าวแน่ วันเมื่อในค่ะวันที่หกเดือนธันวาคมแปดปีสองพันยี่สิบเอ็ดข่าวยามกลางวัน สิบเอ็ดโมงครึ่งซึกเขเกาก้างค่ะลมยื้อของสีซึกมานสองฝ่ายเป็นปางตึกกันในเว้งปังซ้ายเจเว้งหมู่เจจึงได้ปะทองซึกเกาก้างแต่ยื้อซึกมานทุ่งในมาตั้งแต่เมื่อวันที่สองเดือนธันวาคมแปดปีสองพันยี่สิบเอ็ดต่อถึงวันเมื่อในยื้อกันอำเภงเสดาปังตึกเป็นกวนย้อนปังตึกเสซึกมานปล่อยหมากลงใส่ในวานเฮ็ดให้ก้นเมืองนับโหปากไหลปลายมกในเทินในค่ะ ก้นปังซ้ายก็นึงลาที่พูดโดยฮอกว่าดีหิมเป็นปางตึกนั่นซึ่งมานเขามาปักตับไว้โจข้าวซึ่งแขเกากลางกว่าคืนยื้อกอบในแลของสีซึกมานเถียมแห้งซึกเสียวและเข้าในปืนดี เกากลางตรงหนึ่งแลจังเลยเป็นปางตึกกันในค่ะ เมื่อวันที่สี่เดือนธันวาคมแปดปีสองพันยี่สิบเอ็ดป่นมาในก่ออยู่ที่ของสีซึกมานยื้อกองเข้าในหมู่วานก้นเมืองตีวานฝ่ายก้องเอิ่งพ้องแสงเว้งปังซ้ายเฮิรนเย่ก้นวานเลยลูกก๋อยกว่าหลายๆหลังก้นเมืองนับโหปากเจอปลายมกเถินอย่าเพิดตายอยู่เนาะตายอยู่รอดฝนเนี่ยค่ะอย่าเพิดล่องย่ายาลองอยู่ลองเศร้าเหมือนเจ้าหนังว่าสูดว่าผ้ายางว่าเขานำตั้งกินเจอในเนี่ยค่ะเจอปลายเพศซึกกำนำในเป็นก้นเท้าหน้ายิ่งแลลูกอ้วนเนี่ยค่ะอ๋อ อ๋อค่ะในก็มายาวค่ะเนาะปังตึกอันนี้เป็นที่เมืองใต้ปอดห้องค่ะนะก้นวันก้นเมืองไหลอ่อนกันไปเข้าเถินนะคะอ๋อพี่น้องค่ะวนด้วยค่ะโลเมื่อเหลียวในซ้ำมันเป็นข้าวฝนฝนตกนะ ข้อมูลอันนี้เลยปีมาที่ห้องการข่าวผู้ใดฮอกค่ะลูกดีในเส เดออนพี่น้องค่ะมาด้วยที่เว้งเก้งต้องค่ะเว้งขนสามล้อนะคะอ๋อ เวงเกงตองค่ะมีก้นลูกตายลอยตั้งเป็นโควิด สิบเก้า ในตั้งหมดมีสามก่อยาวในค่ะว่า เวงเก้งตองจึงได้ปอดจานค่ะมีก้นลูกตายย้อนตั้งเป็นโควิด สิบเก้า ตั้งหมดสามก่อยาวว่าจังไหนเมื่อวันที่ห้าเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดค่ะก้นเมืองในเวงเก้งตองใจเวงเมืองนายใจตอนล่างคือจึงได้ปอดจานลูกตายลอยลูกตายลอยตั้งเป็นโควิด สิบเก้า ในเที่ยงสองก็ย่ามเหลียวคมกันตั้งหมดในเป็นกว่าสามก่อนะคะนางสีนวลค่ะนอมอยาลุ่มลาก้นเป็นที่ห้องยาลงเว้งเมืองปั่นลาติพูดโดยฮอกว่าใจค่ะอ๋อตีเก้งต้องเมื่อว่าในลูกตายแทงสองก็เมื่อป่นมานั่นก็ลูกตายก็นึงเสยามเหลียวในคมกันตั้งเสียงตั้งหมดก้นลูกตายกว่าในมีสามก็เย้านะคะก้นเป็นตั้งหมดซ้ำมีห้าสิบเก้าก้อนะคะอ๋ออันนี้เป็นตีเก้งต้องค่ะนะ เว้งเก้งต้องในมีฝ่ายห้องเว้งล่างเคอมีจิ่งห้องวันออกเว้งเมืองนายอยู่เศร้าจอมสิ่งแวดล้อมน้ำลินหินผาลึกก้อยกาวามีน้ำตกตาดใหญ่กึกปืนซึ่งมันเอาใจเฮ็ดห้องจากไฟฟ้าสีคึง คึงเตเลยว่าคึงส่งจู้เติงซื้อยาราคาโคลำแลเติงซึกยาปาคาตนตีอันกึดเหลือซ้ำจ่ายไฟฟ้าปันในจึงได้ปอดจานอะไรเว้งไหนคะอ๋อ ในเจเว้งเมืองนายก็มีก้นลูกตายย้อนตั้งเป็นโควิด สิบเก้า ในก้อนนึงหนังเก่าว่าจังไหน หมอยานั่งสีโนนค่ะเนาะนั่งสีโนนหมอหมอลุ่มลาก้นเป็นลาในแทงว่าที่ในเมืองนายได้ก็มีก้นลูกตายย้อนตั้งเป็นโควิด สิบเก้า ในก้อนนึงตีหมอกใหม่ก็มีค่ะอ๋อก้อยกาวาหลายก็ได้ก็อำฮู้เมืองปั่นตั้งล่างเคอแต่อำไปมีก้นตาย ที่เมืองปั่นแต่ก็ก้นเป็นไหลขว้างลงห้องยากันหมดยาวว่าจังไหนค่ะ ต่อถึงวันที่ห้าเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดในค่ะเนาะในเจตอนล่างคือมีคนติดจับเจอแมงตั้งเป็นโควิด สิบเก้า ตั้งเสียงทั้งหมดในสามปากปลายสิบก้อนนะคะในนั้นค่ะนะเว้งล่างคือหนึ่งป่าสี่สิบก้อเก้งต้องห้าสิบเก้าก้อเมืองนายหกสิบเอ็ดก้อเมืองปั่นสิบหกก้อหมอกใหม่สี่สิบสามก้อว่าไหนค่ะ อ๋อค่ะข้อมูลอันใดเลยปึงอิงออกมาที่ห้องการข่าวผู้ดอยฮอกในค่ะอ๋อ ตั้งเป็นโควิด สิบเก้า ในก็จึงหนังว่าค่ะเนาะเดี๋ยวเลยว่าแพ้ไว้เตะแพ้ไว้เสปอยาวก็ปอเปลี่ยนยาวก็จางถึงสายใจไว้ค่ะเนาะก็เปิ้ว่าอิงเนอ เครื่องไม้เครื่องมือ เนาะห้องยาว่าสังว่าเจ้าในก็ เตป้าค่ะเนาะก็เปิ้ว่าที่ในเมืองเฮาในจึงหนังว่าค่ะยาวเพราะว่ามาด้วยฝ่ายป้ายอยู่ลีฝ่ายห้องยาห้องยาว่าสังว่าเจ้าในแต่ก็มันกลมกลุ่มโทนค่ะเนาะอย่าไปว่าเมืองเฮาค่ะตอนหนังวันเมืองบางตีที่อันขึ้นใหญ่เหม็นทรงขึ้นกับขึ้นปานก็ยังทบตั้งอย่าเผิดค่ะนะลองยายา กลุ่มโทนลองแห้งหมอยำกลุ่มโทนกูนอนว่าสังว่าเจ้าในอำกลุ่มโทนเจ้าในเนี่ยค่ะอ๋อลูกดีในเหตุกำในข้าวเดี๋ยวอ่อนพี่น้องค่ะมาด้วยเงาลายที่ตั้งเมืองใต้ปอดห้องที่เวงเมืองหยอเอาเมืองใหญ่เนี่ยค่ะอ๋อ เจเว้งลาเซียวตั้งทุ่งเมืองยอเอาเมืองยอค่ะเมืองยอนั่นแน่ก้นเมืองปลายค่ะก็เลยซ้ำใหญ่ๆเหตุการณ์โควิดในค่ะว่าได้ เมื่อหางเลือนจุลายปีสองพันยี่สิบเอ็ดป่นมาในก้นเมืองทุ่งเมืองยอเจเว้งลาเซียวจึงได้ประทองอ่อนกันตื่นซ่านไม่ใจโกเลซ้ำใหญ่ๆเหตุการณ์ตั้งเป็นโควิด สิบเก้า ก็เลยยินข่าวตู้ข่าวปลอมข่าวพังลือกันออกมาว่าเพราะว่าซ้ำใหญ่ๆเหตุการณ์โควิดยาวตายในแลอ่อนกันเฮียนโคไปมุกจอมในไหในนาในค่ะว่า ผู้ต้องหนึ่งในตรงวงก้นที่ทุ่งเมืองหยอก็นึงลาที่พูดต่อยฮอกว่ามีข่าวว่าอ่ำซ้ำอ่ำไล่ เขาเอากองจำเสียวและเต็กใจซ้ำปอซ้ำก็ตายในว่าข่าวปลอมข่าวพังลือกันซ้ำป้อจอดลงไว้ เพราะว่ามาด้วยจังไหนไหนลีไข่โคห้าอำนั้นลีจะล้ำห้าก็ซ้ำป้อมจังว่าเหยยาวค่ะ ในโกเสียวและออนกันตื่นซานแฮนโคไปอยู่จอมให้จอมหน้าอ่ำฮัดเมอเฮิรนว่าไหนคะ เมื่อวันที่ยี่สิบเก้าเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดในเนี่ยจุ่มซึกมานเอาเฮอมินซึกสี ต่างยายายเหตุการณ์โควิด สิบเก้า อันเมืองแขจอยแถมมานั่นเอามาถึงตีลาเซลแจกปันในเมืองใต้ปอดของกูเว้งเว้งที่เว้งนำคำไลตาเกาปากหมกค่ะเนาะตาก้นเกาปากก็ในค่ะ จ้ายีลงคำเว้งนำคำลาดว่า ลาติโพดได้ฮอกว่าตีนำคำฮอกคาในก้นเป็นก้นจับในมันนำหนะก้นตายก็เมื่อวันที่สองนั้นก้อยตายสิบเอ็ดก็ก้นเมืองในภายไลก็ใครซ้ำค่ะเอามือเหลียวใน นะอยู่ที่มั่นใจหันถึงก็ว่าหลีซ้ำอยู่มันเป็นตื้อตั้งหลีอ่ำหลีปันลุด ป้อเป็นมาในมันเตหยาบว่าจังไหนค่ะ ลงปองจึงแขค่ะเนาะส่งยายาให้กังตั้งเป็นโควิด สิบเก้า ในปันจุ่มซึกมานก้วยมก้าค่ะนะส่วนจอยแถมปันป้าอันเป็นจุ่มอ้อยหลีซึกปอทองในนั้นอันเป็นตับซึกจึงใต้ เอส พี พี เอส เอส เอ คนเลยห้าป้าไหนค่ะ เกี่ยวกับไปลองเนี่ยเสนางหมอยาอ่ำใครออกเจอก็นึงลาในว่าซ้ำในแค้นลีเหลือเสอ่ำซ้ำเพราะว่าอ่ำซ้ำเสจับมาในโกมันหยาบย่ำเหลียวในเป็นน้ำ เว้งไหลก็โหลออมแต่ไรว่าโหลเต้าออกซิเจน ตอนตาเตจอยก้นเป็นอันเป็นแห้งนั้นถวยใจในค่ะอ๋อ ตั้งเป็นโควิด สิบเก้า แพร่ลามกำในในเมืองใต้มีคนติดจับหมื่นปลายก้นตายมีนับอ่านโหปากนะคะอันเป็นก็นำเหลือมากูมือกูวันแค่ว่ามีกว่ากูเว้งเว้งยาวไหนค่ะอ๋อ ค่ะเพราะว่าเฮาค่ะมาด้วยตั้งเป็นโควิด สิบเก้า ได้ก็ มันก็เป็นกว่ากูตีตีกูวันวันกูเว้งเว้งยาวนะคะนะตอนตาที่ในเมืองใต้เฮาไหนค่ะอ๋อ กำนั้นแลพี่น้องค่ะก็ฟังอยู่ฟังกินกันนำน้ำตั้งเป็นอันแพอยู่พ้องยามมือเหลียวในซ้ำมันเป็นตั้งเป็นเตียวตาสายเจอพันอินเดียค่ะเนาะมันปอไข่ฮู้กะหือก้อยกะว่าป้อเผอว่าเฮาฮู้โตก็มันก็ซ้ำป้อเป็นแห้งยาวเฮ็ดนั่นค่ะเนลูกดีในเสียยังตึกอยู่ไว้ที่เว้งลาเซียวค่ะในกอหมากแตกในจะเว้งลาเซียวเตอร์ก้นเมืองหมาดเจ็บไหนค่ะอ๋อเมื่อวันที่สี่เดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดยามกลางวันมสิบสองโมง หมากจุ้มซึกไหลภลายมาหางกลางไว้อำโหค่ะแตกเตอร์ใส่ก้าก้นเมืองตีตั้งฝ่ายออกเมืองหยอยานไกเว้งหมอกเคิงลักเนอเซนตั้งลาเซลเมืองแกดเมืองหยออันมีฝ่ายออกเว้งลาเซลมอสามสิบลักจากหมากเตอร์ใส่ก้าเจ้าก้าซึกมานอันขี่มาจ้อมแลเตอร์ใส่ป้าก้นวานอันไปลัดมาหิมนั่นเนี่ยค่ะก้นเมืองหยอก็นึงลาที่พูดต่อยฮอกว่า เป็นก้าโพวิน กาโพวินเนี่ยเนาะเมืองเมืองแกดอันมาต่างกวนที่เมืองหยอมาจอมกันสองลำซึ่งมันซ้ำย้อนขี่มาจอมกาลำตั้งนาเผื่อว่าถึงมาจำเข้าเมืองหยอ ก็หมากในแตกใส่ก้าลำตั้งหลังกาปีนกว่าเจ้าก้าหมาเจ็บตีโหตาเลือดออกอีกนึงไหนค่ะจากหมากในพงใส่ซึ่งมันอันขี่มาจอมกาลำตั้งนานั่นหมาเจ็บพงใส่ป้าหมากก้าลำตั้งนาป่องนะคะ พ้องนั่นไหน มีปลาก็เนินจื้อห้องว่าปลาย้อนอายุมหกสิบปลายก้นวานโคค่ำ เนาะอันนี้ก็ซ้ำหับกวยเสไปลัดมาหิมตั้งนั่นก็ ย่าจากหมากเตอร์ใส่ป้ามันนางเหมือนกันนะคะอ๋อ เป็นหมากไผ่จุ่มไหลมาหางกลางไว้แต่ก็อ่ำโหค่ะย้อนปัวมันแตกจำเมืองยอแลก้นเมืองยอได้ก็อ่อนกันไม่ใจลองห่มลมว่าจังหนังไหนเนี่ยค่ะอ๋อ อ๋อค่ะข้อมูลอันนี้ก็เลยเพิ่งอิงเอามาที่ห้องการข่าวผู้ใดฮอกออกไว้นะคะ ค่ะนี่ก็เป็นข่าวเงาละลายโหค่ะเนาะอันไรเอามาเปิ้นผ่านปันพี่น้องค่ะในวันมื้อในเนี่ยค่ะนะ ยินโจมพี่น้องค่ะกูก็ที่ฮับถอมปันแห้งค่ะออย้อนให้กูก็อยู่ลีกินหวานและลอดเพกันเสกัมไหนค่ะ